คลิปนี้ตบท้ายด้วย วิธีการจะแนะนำวิธีการของ การ ชะล้างสารพิษ ที่มีอยู่ตามแหล่งน้ำต่างๆตามธรรมชาติ โดยที่ไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรที่ต้อง อาศัยสารเคมีจากโรงงานใดๆนั่นก็คือต้นรางจืด ที่มีอยู่ทั่วไปตามป่าตามเขา สามารถเอามาทำได้ เอามาตัดมาทุบแล้วก็แช่แช่แช่ไปตามแหล่งน้ำต่างๆสารพิษต่างๆที่เป็นสารเคมีก็จะหายไป เจือจางไป ได้โดยที่ไม่ต้องไป อาศัยเงินทุนอะไรมากมายในการไปซื้อไปหาเสียเงินเสียทอง โดยเปล่าไป ดังนั้น รางจืด จึงเป็น ทรัพยากรที่มีค่า ที่มีประโยชน์มีมูลค่า อย่างมากมายมหาศาลเช่นกันถ้าหากว่าจะส่งเสริมเป็นพืชเศรษฐกิจ เพราะมีอยู่ทั่วไปตามป่าตามเขา บางทีก็หลังบ้านนี่หลังบ้านตรงนี้ก็เยอะ ขึ้นจนคลุมต้นแอปเปิลสตาร์ ต้นไม้ประจำดวงดาว นั่นแหละ ที่อยากจะแนะนำวันนี้ตบท้ายเนาะ ยังไงก็ขอฝากอันนี้ด้วย พระพุทธรูปที่ชำรุดทรุดโทรมอยู่ที่ใด ตามโคนต้นโพที่ไหน ก็เก็บมาให้หมด อย่าทิ้งอย่าขว้างนะ ยังมีค่าอยู่อีกมาก เพราะอย่างวัตถุโบราณทั้งหลายนะ ทำไมที่ชำรุดแล้วทำไมเขาถึงยัง เอาไปตั้งในพิพิธภัณฑ์ ก็ด้วยเหตุนี้แหละตอนนี้เราเห็นเป็นของใหม่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็จะกลายเป็นของเก่า แต่ก็อนุรักษ์กันไม่เป็นแทนที่จะอนุรักษ์หลักธรรม ที่อยู่ในนี้ที่เป็นศาสตร์ กลับไปอนุรักษ์แต่ความเป็นวัตถุ อย่างเช่นพระเครื่องต่างไปดูแต่เนื้อนั่นเนื้อนี่ บอกว่า โอ้โหอย่างง้นโยโหอย่างนี้ โดยไม่รู้สาระที่มาของคำว่ามวลสาร คำว่าสารหมายถึงสาระ ของถ้อยคำของนามธาตุต่างๆนั้นนะหมายถึงหลักธรรมประการใด ที่ได้สอนอยู่ในนั้นน่ะ อย่างเช่นกล้วยดิบบดเนี่ย คือหลักธรรมอะไร ผงธูปอะไรต่างๆเนี่ยคืออะไร นั่นแหละคือสาระที่แท้จริง เจริญเมตตาวิธี